สนับสนุนโดย The City Hatchback for whatever moves me.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show วันนี้นะคะ เมย์จะพาคุณผู้ชมค่ะมาฝึกหายใจ แต่ว่าการฝึกหายใจในวันนี้เนี่ยจะช่วยลดอาการปวดเมื่อยร่างกายของเราได้นะคะ สงสัยไหมคะว่าเอ๊ะแล้วจะช่วยยังไงแล้วการฝึกหายใจเพื่อจะช่วยลดอาการปวดเมื่อยในร่างกายเนี่ยทำได้จริงหรือเปล่า ต้องถามท่านนี้เลยค่ะ คุณพิซซ่านักกายภาพบำบัดเจ้าของ Peace Clinic กายภาพบำบัดและเพจมนุษย์ตึง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพิซซ่าคะการหายใจเนี่ยจะช่วยลดอาการปวดเมื่อยได้จริงไหมคะ
เอ่อต้องพูดนิดนึงค่ะว่าการหายใจเนี่ยมันเชื่อมกับระบบหลาย ๆ อย่างในร่างกายเราเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบย่อยอาหาร
ค่ะ
ระบบประสาท และก็ระบบกล้ามเนื้อของเรา
อืม
ดังนั้นการหายใจที่ถูกต้องอะค่ะ มันส่งผลให้ระบบต่าง ๆทำงานได้อย่างดีขึ้น
คือมันก็สัมพันธ์กันทั้งหมด
แล้วหลายท่านนะคะคุณเมย์หายใจผิด การหายใจที่ถูกต้องนะคะ คือเราจะใช้กล้ามเนื้อกระบังลม แต่หลายท่านคือมักใช้กล้ามเนื้อบริเวณส่วนหน้าอกต้องพูดว่ากล้ามเนื้อบริเวณเนี้ยคือกล้ามเนื้อช่วยดีกว่า
ค่ะ อ๋อ
แต่พอเราเอามันมาใช้มาหลักทำให้เหมือนกับมันทำงานเกิน overload ของมัน
อืมค่ะ
ส่งผลให้เกิดอาการตึงเกร็ง พอตึงเกร็งมากๆ ก็ส่งผลให้มันเกิดอาการปวด บางท่านก็มีอาการร้าวขึ้นหัวได้ด้วย
อ๋อ
เกิดจากการที่เราหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อผิดประเภท
งั้นเดี๋ยวมาเริ่มท่าแรกกันเลยค่ะ
ค่ะท่าแรกนะคะก็คือจะเป็นการที่ฝึกหายใจโดยที่เอาลมเข้าเหมือนให้เต็มปอดนะคะ
ค่ะ
โดยการเอามือนะคะ วางตรงปุ่มกระดูกด้านหน้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ หายใจเข้านะคะ ให้ท้องป่องค่ะ โดยที่เหมือนกับว่าลมดันมือออกค้างไว้สามวินะคะ แล้วก็เป่าปากออกช้าๆทำท่านี้นะคะ
ค่ะ
ประมาณห้าเซต
ถ้าคนไม่เคยทำอย่างเงี้ยอย่างท่านี้ก็คือมีไหมคะที่แบบอย่างสมมติเมย์ไม่เคยทำเมย์จะมีไหมว่าเผลอทำผิดเผลอแบบ
อ่ะ ท่านี้มันอาจจะยากไปใช่ซึ่งท่านี้มันจะอาจค่อนข้างยากไปสำหรับผู้ที่เหมือนกับใช้กล้ามเนื้ออกมาตลอดเวลาเลย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ อ่าไม่เคยชิน
ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีท่าที่ง่ายขึ้น
มีท่าที่ง่ายขึ้นอีกหนึ่งท่าโอเคค่ะ
มีท่าที่ง่ายขึ้นอีกสำหรับผู้ที่เริ่มเลยนะคะ เริ่มแรกค่ะให้เอามือวางบริเวณหน้าอกนะคะ จากนั้นเนาะอีกมือนึงวางบริเวณท้องเลย
ค่ะ
แล้วเวลาที่เราหายใจนะคะ เช็คง่ายๆ คือแค่มือเนี้ยเหมือนลมดันออก แต่มือเนี้ยไม่ขยับ ก็คือหายใจเข้านะคะ ลมดันมือออกค่ะช้าๆ ค้างไว้สามวินาที แล้วก็หายใจออกช้าๆค่ะ หายใจเข้านะคะ ลมดันมือค่ะ
วันหนึ่งต้องทำบ่อยขนาดไหนอะคะคุณพิซซ่า
อ่าเอาแบบนี้ดีกว่าแบ่งเป็นรอบๆก็ได้เป็นเช้ากลางวันเย็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะสำหรับผู้เริ่มต้น
อ๋อก็คือเช้าอาจจะ ห้า เซต กลางวันว่างๆค่ะ
ค่ะก็ทำอะไรแบบนี้ค่ะคือคือไม่อยากให้ทำถี่เกินไปเพราะถ้าทำถี่มันก็จะมีภาวะที่เรียกว่าออกซิเจนเกินหรือพวกไฮใช่ก็จะมันไม่ดีต่อสุขภาพ
เยอะเกินก็คือแต่พอดี อืมอย่างงี้ถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีอาการปวดเมื่อยตัว
ใช่ค่ะ ใช
ก็สามารถใช้วิธีนี้เหมือนเป็นการฝึกลมปราณเนาะแบบว่าการหายใจไปในตัว
่ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าอันเนี้ย ถูกต้อง
ค่ะ
ประโยชน์ของมันอะมีเยอะมากจะบอกว่าพอเราหายใจวิธีนี้ใช่ไหมคะหนึ่งเลยร่างกายเราได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอการแลกเปลี่ยนแก๊สดีระบบต่างๆทำงานได้ดี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มันสามารถลดอาการอ่อนล้าแล้วก็พวกเหมือนกับว่าระบบประสาทต่างๆอะค่ะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนอนหลับเต็มอิ่มมากขึ้น
อืม
แล้วก็ลดการปวดเมื่อยตึงเกร็งของกล้ามเนื้อด้วย
คือแล้วอย่างสมมุติว่าถ้าเมย์ฟุ้งซ่านอย่างงี้เมย์จะหายใจช่วยเมย์
ทำได้นะคะมันทำให้เราสงบขึ้น
ได้ไหมคะ
ลองสังเกตสิคะเวลาเราเหมือนกับว่ากังวลหรือวิตกกังวลเราจะหายใจหอบเร็ว
สงบขึ้น ค่ะ
แต่พอเราฝึกหายใจ่
ใช
ช้าๆมันทำให้จิตใจเราทุกอย่างมัน
นิ่งขึ้นโอ้ดีจังเลยนะคะ
นิ่งขึ้น
แต่ว่าถ้าเกิดมีคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะให้คุณพิซซ่าเนี่ยแนะนำก็สามารถมาหาได้ที่คลินิก
ใช่ มาหาได้ค่ะ
อยู่ตรงไหนนะคะคลินิกเดี๋ยวแนะนำนิดนึง
เอ่อคลินิกก็คือจะอยู่ถนนเพชรเกษมนะคะ ก็คือก่อนถึงห้างซีคอนบางแคค่ะ
ค่ะ
สามารถสอบถามเข้ามาในเพจก็ได้ค่ะ ก็จะมีแอดมินให้ข้อมูลว่าเส้นทางยังไง
อืม อ่า หรือว่าติดตามในเพจมนุษย์ตึงก็ได้
เพจมนุษย์ตึงก็ได้ก็ให้ความรู้คนอยู่แล้วปกติ เป็นการสอนออกกำลังกายอยู่แล้วค่ะ
ว้าว ดีมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม ได้ลองฝึกวิธีการหายใจที่ถูกต้องแล้วก็ช่วยลดอาการปวดเมื่อยของตัวเราได้ด้วยนะคะ ยังไงถ้าเกิดคุณผู้ชมค่ะ ทำตามไม่ทันอยากจะชมย้อนหลังไปฝึกกันดูนะคะ สามารถติดตามเพิ่มเติมได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท Misterban ดอท คอม วันนี้เมย์แล้วก็คุณพิซซ่านะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ